สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส ทางค่าย Aprilia จากประเทศอิตาลีนั้นได้เอาจริงเอาจังกับรถมอเตอร์ไซค์ในพิกัดขนาดเริ่มต้นถึงขนาดกลางมาได้พักใหญ่ๆแล้วนะครับ อย่างที่เรากำลังจะได้เห็นเจ้า อาร์ เอส หกหกศูนย์ เปิดตัวในช่วงปลายปีนี้ และ Tuono หกหกศูนย์ จะมาเสริมทัพในปี สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ดูเหมือนว่าทาง Aprilia นั้นกำลังจะผลิตรถมอเตอร์ไซค์ที่มีขนาดเล็กกว่ารุ่น หกหกศูนย์ เสียด้วยซ้ำนะครับ จากคำพูดของทางคุณดิเอโก กราฟฟีผู้จัดการฝ่ายการตลาดของทาง Piaggio อินเดียนะครับ บอกใบ้ว่าทางแบรนด์ Aprilia นั้นกำลังต้องการที่จะเข้าต่อสู้ในตลาดรถสปอร์ต fairing อย่าง เค ที เอ็ม อาร์ ซี สามเก้าศูนย์ นั่นแสดงให้เห็นว่าตัวรถรุ่นใหม่จากทาง Aprilia นั้น น่าจะมาในพิกัดประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย ซีซี โดยคาดว่ามันจะได้รับการออกแบบตัวรถจากทีมงานอิตาลี และขึ้นลายผลิตกันในประเทศอินเดีย และเครื่องยนต์ก็น่าจะเป็นแบบ หนึ่ง ลูกสูบนะครับ มุ่งเน้นการทำตลาดในฝั่งเอเชียโดยตรง ส่วนตลาดยุโรปนั้นจะมีการวางจำหน่ายด้วยหรือไม่ คงต้องเป็นเรื่องของอนาคตในระยะยาว ส่วนจะมีการเปิดตัวหรือว่าเผยข้อมูลมากกว่านี้เมื่อไหร่นั้น เราคงต้องรอกันอีกสักพักใหญ่ๆนะครับ ซึ่งอาจจะเป็นในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ข้างหน้านี้ ซึ่งจุดเด่นของมันก็คงจะหนีไม่พ้นในเรื่องของราคาที่จะสามารถจับต้องกันได้ง่ายนั่นเอง สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี ซี เอฟ Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django หนึ่งห้าศูนย์ สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส